สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็ <coughs> กินตำอันนี้นะคะ เขาเรียกอะไรรูบาหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันที่มันเปรี้ยวๆนะคะ มันเปรี้ยวมากเลย อันนี้พี่ปอกเปลือกแล้วนะคะ จริงๆมันมีแบบปอกเปลือกนะ นี่อย่างนี้เลย อืม อ่ะแบบนี้นะคะ เปรี้ยวมาก อืม แล้วพี่ตำ ตำใส่ อ่าปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนด้วยนะคะ นี่ เผ็ดๆเลยอ่ะทุกคน อืม คือมา เผ็ด เปรี้ยวนะคะ คือแซ่บ แซ่บมากเลยนะ กินกับข้าวเหนียวนะ อืมนะข้าวเหนียว อืม หอม ข้าวเหนียวหอมมาก อืม นี่นะคะ นี่ บัว กล้องมันโฟกัสไหมเนาะ อืม ช่างมันเถอะอืม ห่อผัก ห่อผักบ้าง อย่างนี้นะ ผักชี พี่ชอบกินผักชีมากเลย อืม ผักชี นะคะ นี่ อืม จริงๆมันต้องเป็นกับแกล้มนะอืม วันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อยู่ข้างนอก แต่ว่า มันย้อนแสงเนาะ ตรงข้างหน้าพี่มันจะเป็นต้นไม้อย่างนี้นะทุกคน ต้นไม้เขียวๆเลย อืม ขนาดนี้ก็สองทุ่มนะคะ สองทุ่ม อ่า ที่อเมริกาเนาะ ที่นี่เนาะ สองทุ่มพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะทุกคน แต่ว่าวันนี้มันแบบ ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆค่ะ ฝนจะตกเนาะ อืม ผักกวางตุ้งนะคะ พี่หั่นมาแล้ว เสียงลม <laughs> เสียงนกเสียงกา อืม เสียงกระรอกนะ มี อืม มีน้องกวาง มีกวางด้วยนะคะ อืม เปรี้ยวค่ะทุกคน เดี๋ยวนั้นมัน ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้า ใส่พริกนะ พอดีตัวเลย อืม นี่นะ ผักชี ผักชีนะคะทุกคน ที่เป็นดอกอย่างเงี้ยนะคะ มาอเมริกามาเนี่ย ปีหนึ่ง เพิ่งไปเห็น อ่า farm market ในเมืองนะคะ เมื่อวาน วันเสาร์เนาะ อืม มีคนเม็กซิกันมาขายนะคะ โอ้โห พี่นี่ดีใจมากเลยอะ ใหญ่แบบนี้ ใหญ่ประมาณนี้นะ ห้าดอลลาร์นะคะ ถูกมาก พี่เหมามาสองกำ อืม กินสองวันจะหมดแล้วค่ะ เมื่อวานก็ต้ม ต้มหม่าล่ากินนะคะ ต้มหม่าล่าเอาผักเนี่ยค่ะ ผักชีนะคะ ทำเป็นต้มแบบชาบูเนาะ อืม กินกับเนื้ออย่างอื่นด้วยเนาะ หลายๆอย่าง อ้อ ร้อน อืม ไม่ให้ตำเยอะ ตำนิดเดียว ตำพอกิน อืม พอกินนะคะ อืม ผม เปลี่ยนได้บ้าง เผ็ด เปรี้ยวนะ อืม อืม อร่อยมาก อืม จะต้องลา ทุกคนไปดีกว่า จะแปดนาทีแล้วนะทุกคน กลัวทุกคนเบื่อนะคะ อืม ยังไงชอบชอบคลิปของพี่นะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ โอ้ไม่ใช่ กดติดตามให้พี่ด้วยนะ อืม <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ